พานาโลต้นหน้า
เฮ้ยตัวพี่เนี่ยใครไม่รู้ไอ้ชิบหายแล้ว
เอ้าเก็บไม่ได้ดิ
เดี๋ยวเอาพันก่อน
พี่ไม่มีแม็กชิบหายแล้ว
ตายไหม
เดี๋ยวเราไอ้กาดิวอะไรเนี่ย
เจมส์หวังโลก
Headshot.
เก็บไก่เกิด
อะไร มึงอะไร
เฮ้ยพี่โดนไปพวกพี่
มึงเลี้ยวข้างบนหน่อยดิคนนึงเร็ว
เฮ้ยจะตาย จะตายแล้วกี่เม็ดนึงเมื่อกี้
Headshot.
เฮ้ยเข้าเมืองก่อนป่ะเข้าเมืองก่อนป่ะเราอ่ะ
เข้าเมืองไม่ได้เข้าเมืองไม่ได้เข้าเมืองกูแตกเลยบอกเลย พันตัวไหน
พันตะวันพันตะวัน ดิดแน่ว่ะชัวร์ ดิดชัวร์
พี่กำลังเข้าไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงยิง
Motherfucker.
สวยเจม
สวยสวย